ครับขอขอขอโทษนะครับอ่าผมเห็นคุณพี่เล่นเนี่ยผมคิดว่า
อ่าขอบคุณครับ ครับ
sense ทางดนตรีคุณพี่เล่นดีมากเพราะจริงๆผมทำโรงเรียนสอนดนตรีนะครับสอนเปียโน
อ๋อครับครับครับ
อ่าอ่าครับผมผมอยากให้คุณพี่แชร์ให้นักเรียนฟังนิดนึงผมขออนุญาตอัดวิดีโอนะครับว่า
อ๋อได้ได้ได้ครับ
คุณพี่เล่นดนตรีแบบไหนแล้วก็ถ้าคุณพี่จะแนะนำว่าให้คนเล่นดนตรีได้แบบอย่างเงี้ยครับเอ่อต้องทำยังไงบ้างครับผม
อ๋อ
ครับ
ครับได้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 
ขออนุญาตอัดวิดีโอนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่าผมจะเอาไปให้นักเรียนดูครับผมอ่า
อ่าคือ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่านักดนตรีอะนะครับคือ มันต้องมีอารมณ์
ครับผม
ในการเล่น
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะเอ่อเราได้ต้นทุนมาก็คือได้เนื้อเพลงมา เพลงมันมีความหมาย ยังไง
ครับผม
คนแต่งเพลงเขาก็ต้องการจะ เอ่อแสดงออกว่า ให้เพลง
อ่า
เข้าไปในอารมณ์
อ่าผม get เลยครับว่าคุณพี่เล่นมาแบบ
ครับ
feel นะครับแล้วแต่คุณพี่ไม่ได้เล่นด้วยโน้ต
ครับ ไม่ไม่ต้องดูโน้ตครับ
อ่าแล้วทำไมไม่ต้องดูโน้ตครับคุณพี่เล่นยังไงครับไม่
เพราะผมผมผมไม่เป็นโน้ต
อ่าครับเคยเรียนโน้ตไหมครับ
เคยเรียนครับแต่ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องอ่า
ไม่ได้เรื่องผมก็เลยฟัง ฟังแล้วก็ผมก็จับเอา แล้วก็ เอ่อเล่นเอง
อ่าครับ ผม
by heart
by heart
ครับ
เรียกว่า by ear ได้ไหมครับ
อ่าก็ต้องฟังก่อน
อ่ายังไงก็ต้องฟังก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็อ่าทำความเข้าใจกับวัตถุดิบที่ได้
อ่า
ว่าอ่าคนที่แต่งเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรถึงผู้ฟัง
ครับ
ครับแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนั้นให้ละเอียด
ครับ
แล้วก็เราก็จะได้ถ่ายทอดตรงนั้น
แล้วคุณพี่เล่นในคีย์ C หมดเลยเปล่ะครับ
ไม่ครับบางบางทีก็ตีคีย์ F คีย์ G คีย์แล้วแต่จะทด
อ๋อแล้วแต่จะทดนะครับอ่า
อ่าแล้วแล้วแต่จะทดบางทีเราเล่นคีย์ F ร้องไม่ถึงก็ใส่มาเป็น
แล้วคุณพี่หาคอร์ดยังไงครับมือซ้าย
ทดมา มันก็เป็นเมโลดี้ฮะมันก็อ่าผมยกตัวอย่าง
ใช้หนังสือเพลงไหมครับ
ผมยกตัวอย่างคีย์ C
ครับผม
คีย์ C ก็ C A minor F G เจ็ด
อ่า
พอไป F ก็
มันก็ทดไป
G minor
อ่า
D minor อ่ะ
มันเป็น relative กันอ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ครับมัน มันก็จะเป็นช่อง interval ของมัน
ต้องต้องรู้ progression ของแต่ละคีย์
ใช่ครับ
อ่ารู้ซีรีส์คอร์ดของแต่ละคีย์
แล้วถ้าพอชำนาญขึ้นก็ใส่ flat sharp เข้าไปได้เอง
อ่าแล้วคุณพี่ดัดแปลงคอร์ดไหมครับจากจากเพลงที่ได้ยินแล้วคุณพี่คิดคอร์ดเองไหมครับ
อ๋ออันนั้นต้องชำนาญนิดนึง
อ่า
ถึงจะใส่ลูกเล่นเข้าไปได้
อ่าครับผม
อย่างเช่น
ผมเห็นบางเพลงคุณพี่เล่นก็คอร์ดทางคอร์ดแปลกๆอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วมันใส่แล้วมันก็เพราะ
อ่า
อ่าอ่าอ่าอ่ะ
คุณพี่เล่นดนตรีมากี่ปีแล้วครับผม
ผมเล่นมาแต่แต่เด็กเลยครับ
อ๋อแต่เรียนเรียนโน้ตอยู่กี่ปีครับ
ครับ เรียนโน้ตไม่เป็นเลยครับเรียนโน้ตได้สักปีสองปีผมก็ไม่เอาโน้ต
อ๋อ
ผมก็เอาตามที่ผมถนัด
แล้วครูแนะนำหรือว่าไงครับวิธีที่ที่คุณพี่เล่นเนี่ยมีใครแนะนำไหมครับ
อ๋อไม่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 มีครับ
อืมครับผม
ครับ
อ๋อโอเคโอ้โหผม Amazing วิธีที่คุณพี่เล่นมากเลยครับจริงๆผมเรียนโน้ตมานะครับอ่าแต่ผมเห็นคุณพี่เล่นแล้วผมรู้ว่าคุณพี่มีเซนส์ด้านดนตรีดี
อ๋อครับผม อ่าขอบคุณครับ
อ่าอ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับผมยินดีครับ ผมอ่าชื่อจริงชื่อไพรัตน์ครับ
ไพรัตน์นะครับอ๋อขอบคุณมากนะครับ
ครับ ยินดีครับครับ
ครับผมขอบคุณมากขออนุญาตเอาไปแชร์วิดีโอนี้ให้นักเรียนดูนะครับขอบคุณครับ
อ่าได้ครับยินดีครับ